ไพ่3ใบที่จับขึ้นมาได้นะครับถือเป็นไพ่ที่ดีมากนะครับ
ช่วงคุยลั่นบ้านกับศาสตร์สร้างสุข สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองมีติดครัวไว้ได้ใจทั้งครอบครัว น้ำดื่มตราสถานีรักโลก กลับมาช่วงนี้คุยลั่นบ้านกับศาสตร์สร้างสุข เป็นช่วงที่อาจารย์พรหมญาณจะมาตอบทุกข้อสงสัยของเหล่าศิลปินดารา เกี่ยวกับศาสตร์ฮวงจุ้ยทำอย่างไรให้ชีวิตเฮงปังดังรวย และในปี 2568 ที่จะมาถึงนี้ อาจารย์พรหมญาณจะมาจับไพ่พรหมญาณเผยดวงชะตาให้คุณผู้ชมในบ้านอิ่มสุขว่าทำอย่างไรแล้วจะรุ่งทำอะไรแล้วจะเฮงไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีผู้ชมรายการบ้านอิ่มสุขทุกคนนะครับวันนี้นะครับเป็นเทปสวัสดีปีใหม่ 2568 นะครับซึ่งผมเองนะครับก็จะอวยพรนะครับผ่านนะครับการดูดวงชะตาจากไพ่พรหมญาณนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับรับสิ่งดีๆตลอดปี 2568 นะครับซึ่งนะครับต้องบอกว่าในปีหน้านะครับไพ่3ใบที่จับขึ้นมาได้นะครับถือเป็นไพ่ที่ดีมากนะครับคือไพ่พระแม่โพธิ์ศพพระพิฆเนศราชาโชคและท้าวทัตรสนะครับก็จะนำพรนะครับความเป็นสิริมงคลตลอดปี 2568 นะครับนำสู่ผู้ชมนะครับรายการบ้านอิ่มสุขทุกคนครับไพ่3ใบนี้นะครับบ่งบอกถึงดวงชะตานะครับใครที่คิดดีทำดีประกอบด้วยความสุจริตนะครับแล้วก็มีคุณธรรมนะครับรวมถึงทำบุญทำกุศลไว้ดีแล้วตลอดทั้งปี 2568 เนี่ยก็จะนำพามาซึ่งการกินดีอยู่ดีความอุดมสมบูรณ์ครับพระแม่โพธิ์ศพและการมีโชคลาภการเงินการทองที่มหัศจรรย์นะครับเหมือนพระพิฆเนศราชาโชครวมถึงความสุขความสำเร็จต่างๆที่ปรารถนาไว้ตลอดปี 2568 ก็จะนำพามาซึ่งความสำเร็จโดยฉับพลันทันทีครับและสุดท้ายครับท้าวสัตรสนั้นนะครับก็ต้องบอกว่าตลอดปี 2568 นะครับจะเดินทางนะครับไม่ว่าจะไปทางทิศเหนือใต้ออกตกนะครับทั้ง4ทิศนะครับก็จะได้รับการดูแลจากเทพพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาให้คุณนั้นครับมีความสุขกายสบายใจรอดปลอดภัยแล้วก็มีความสุขความสมหวังตลอดปี 2568 ครับสำหรับผมเองนะครับในปีหน้านะครับก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับรวมถึงเทพพรหมเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในไพ่พรหมญาณทุกๆพระองค์นะครับได้อำนวยพรอำนวยชัยให้ทุกคนนะครับผู้ชมรายการบ้านอิ่มสุขทุกคนครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นทุกประการนะครับและที่สำคัญครับขอให้มีความสุขกายสบายใจและร่ำรวยเงินทองตลอดปี 2568 โดยทั่วหน้ากันครับสวัสดีปีใหม่ครับ
เฮ้
ขอบพระคุณอาจารย์มาก ๆ เลยนะคะ ที่มาเปิดไพ่พรหมญาณให้กับพวกเราได้อิ่มสุขกันจริง ๆ เพื่อรับปีใหม่ด้วยค่ะ ตอนนี้เราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้า เราจะสรุปเมนูพิเศษสุดณบ้านอิ่มสุขให้ท่านผู้ชมได้ชมว่าตลอดทั้งปีที่ผ่านมามีเมนูอะไรที่โดนใจกันบ้าง เดี๋ยวกลับมาค่ะ อุ๊ยนี่ดูทะมัดทะแมงคล่องแคล่วนะเนี่ย
เยี่ยม นะฮะผมทำเป็นอยู่ท่าเดียวนะ
เป็นไงคะ อู้อร่อยตาโตค่ะ อร่อยตาโตมาก